สวัสดีค่ะวันนี้ก็ก่อนทานอาหารเช้านะคะ เราก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องดื่มคลอโรฟิลล์นะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรงค่ะตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท Angel Herbs นะคะ ก่อนที่จะฉีดวัคซีนต้านโควิดนะคะ เราก็ต้องเอ่อดื่มอะไรที่เพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็ดื่มมานะคะ ตัวตัวเองก็จะแบบแบบนี้นี่นะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้น้ำเย็นนะคะ ดูความเข้มข้นบริสุทธิ์ของหัวเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะคะ ของ Angel Herbs ตอนนี้โรคต่างๆแบบ คือน่ากลัวมาก ไม่มีกลิ่น แล้วก็รสชาติแบบเหมือนดื่มน้ำเปล่าเนี้ยค่ะ เด็กๆก็สามารถดื่มได้นะคะ ฝากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลอโรฟิลล์ของบริษัท Angel Herbs ค่ะ อร่อยมากๆค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคต่างๆนะคะ